ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่ 169 ของขวัญชิ้นใหญ่จากชุยเซาซี ในตอนนี้เหลียนฟางโจนั้นกำลังขาดคนช่วยงานอยู่จริงๆ โดยเฉพาะคนที่มีความสามารถระดับมืออาชีพ อย่างฉินเฟิงและซูจือจี้ เนื่องจากคนทั้งสองนี้เคยเป็นเจ้าหน้าที่ของใต้เท้าข้าราชสำนักต้องโทษคนนั้นมาก่อน ย่อมต้องมีความสามารถและมีความรู้อยู่จริงๆ แต่ถึงอย่างไรสองคนนี้ก็เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ของทางการ ไม่รู้พวกเขาจะยอมเชื่อฟังคำพูดของตนเองได้หรือไม่ บ้านของเราเป็นเพียงเจ้าของบ้านธรรมดาเท่านั้น การที่เจ้านำทั้งฉินเฟิงและซูจือจี้เข้ามาในบ้านของเรา มันจะไม่เป็นการผิดที่ผิดทางไปหน่อยหรือ วัดเล็กๆของพวกเราไม่สามารถรองรับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ได้หรอกนะ เหลียนฟางโจหันไปกล่าวยิ้มๆกับชุยเซาซี ได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ของเหลียนฟางโจ ชุยเซาซีก็เลิกคิ้วขึ้นมองฉินเฟิงและซูจือจี้ทั้งสองคน พวกเจ้าทั้งคู่ออกไปรออยู่ที่หน้าประตูก่อน ฉินเฟิงและซูจือจี้ขานตอบรับว่าขอรับ และก้าวถอยหลังออกไปอย่างให้ความเคารพ เหลียนฟางโจเพียงแค่มองไปที่พวกเขาและถอนหายใจอยู่ภายในใจ อย่างไรก็ตามคนทั้งคู่นี้ต่างก็มีพื้นเพอยู่บ้าง มารยาทเช่นนี้ไม่มีอะไรจะพูดติได้จริงๆ แม้ว่านางจะต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถของพวกเขาเพื่อนำมาใช้งาน แต่นางก็ไม่รู้ว่าจะรักษาและควบคุมคนอย่างพวกเขาเอาไว้ได้อย่างไร สำหรับคนแบบนี้ถ้าพวกเขาเป็นข้าทาสของตระกูลใหญ่ที่มีธรรมเนียมปฏิบัติและข้อบังคับด้านกิริยามารยาทที่ดีทุกอย่างก็จะเป็นไปได้สวย แต่ถ้าจะให้พวกเขาเป็นข้ารับใช้ในบ้านของคนบ้านนอกอย่างพวกนาง ต่อไปพวกเขาจะมิข่มเหงรังแกผู้เป็นนายหรอกหรือ คนอย่างพวกเขาจะเต็มใจอยู่รับใช้นายที่ต่ำต้อยกว่าสถานะเดิมที่พวกเขาเป็นได้หรือ ถ้าเป็นคนที่ไม่ปรับความเข้าใจอย่างไกล่เกลี่ยประนีประนอมให้ดีๆ บางทีความรู้สึกของพวกเขาอาจจะยังคงเต็มไปด้วยการดูถูกดูหมิ่นเจ้านาย หากเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีก แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนสถานะสูงส่งอย่างชุยเซาซีจะปราบปรามและควบคุมพวกเขาเอาไว้ได้ แต่พวกเราบ้านเหลียนจะทำอย่างชุยเซาซีได้อย่างไรกัน พวกเรามีอะไรไปควบคุมพวกเขาได้เล่า พวกเราไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำไป เหลียนฟางโจให้ความสำคัญกับฝ้ายที่จะปลูกในปีหน้าเป็นอย่างมาก แน่นอนว่านางย่อมไม่ปรารถนาที่จะทิ้งรากเหง้าแห่งความรู้สึกไม่พอใจและไม่เต็มใจเอาไว้ในใจของใครก็ตาม ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปลูกฝ้ายครั้งนี้เอาไว้ข้างกาย พวกเขาทั้งสองคนเคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ทางการเกษตร แน่นอนว่าพวกเขาต้องมีความเข้าใจในด้านนี้เป็นอย่างดี ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ตัวนางเองนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องลงมือกระทำอย่างลับๆ ไม่อาจให้ใครรู้ใครเห็นได้ เหลียนฟางโจไม่แน่ใจว่าพวกเขาทั้งสองคนจะสามารถค้นพบว่านางแตกต่างจากคนในยุคนี้ได้หรือไม่ กล่าวได้ว่าความเสี่ยงนั้นมากเกินไป ฟางโจเจ้าไม่ต้องกังวลใจไป ชุยเซาซีพูดขึ้นอย่างรีบร้อน พวกเขาทำความผิดมีคดีติดตัวอยู่จึงถูกปลดสถานะให้กลายเป็นทาส พวกเขาจะต้องเป็นทาสไปทั้งชีวิต หากเจ้านายไม่พอใจพวกเขา พวกเขาก็จะถูกทุบตีจนตายโดยไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นเลย หากพวกเขากล้าที่จะหลบหนีมันจะเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทั้งสองคนนี้ไม่เพียงแต่มีความรู้ความสามารถเท่านั้น แต่พวกเขายังเป็นคนที่ซื่อสัตย์และจงรักภักดีด้วย พวกเขาเคยตรวจตราไปมาในทุ่งนา พวกเขาเป็นคนที่ถ่อมตัวและเรียบง่ายเข้ากับคนรอบตัวได้ดี ข้าได้ส่งคนไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้มาอย่างชัดเจนแล้ว เจ้าวางใจได้ แต่เพราะเจ้านายเก่าต้องคดีทำให้พวกเขาถูกพลอยขายเป็นทาสไปด้วย พวกเขาได้รับความเดือดร้อนมาไม่น้อย หากเจ้ายินดีที่จะรับพวกเขาเข้ามาใช้งาน ช่วยให้พวกเขากลับมาใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมที่เคยเป็นอีกครั้ง นั่นถือเป็นพระคุณนั้นยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขาแล้ว พวกเขาจะยิ่งรู้สึกขอบคุณเจ้าถึงจะถูก พวกเขาจะไปมีหัวใจสองดวงคิดเป็นอื่นได้อย่างไรอีก จริงหรือ เหลียนฟางโจถามพร้อมกับเบิกตากว้างขึ้น จริงสิ ชุยเซาซีรับประกันพร้อมเอ่ยคำพูดเหยียดหยันออกมาอีกประโยคหนึ่ง เว้นแต่พวกเขาจะไม่ต้องการมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว เหลียนฟางโจครุ่นคิดวุ่นวายสับสนพัวพันไปมาครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดก็กัดฟันทนอย่างลับๆ เอาเถอะเก็บคนเอาไว้ก่อน นางกำลังขาดแคลนคนใช้งานได้อยู่จริงๆนี่นะ ต่อให้พวกเขาทั้งสองคนไม่เกรงกลัวนาง แต่พวกเขาทั้งสองคนก็ไม่เกรงกลัวชุยเซาซีได้หรือ หากเพียงตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่า พวกเขาทั้งสองคนรู้ดีถึงสถานะปัจจุบันของตัวเองแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะคิดหลบหนีจากไป นั่นมันมียิ่งเป็นการทำลายตัวเอง และไม่เป็นประโยชน์กับตัวเองเอาเลยมิใช่หรือ ถ้าอย่างนั้นก็ลองใช้งานพวกเขาดู เหลียนฟางโจพยักหน้าและยิ้ม ถ้ามันได้ผลเจ้าก็ช่วยข้าได้มากจริงๆ คำว่าขอบคุณสองคำนี้ยังไม่ทันได้พูดออกไป ชุยเซาซีก็โบกมือไปมาพูดขึ้นเสียก่อนว่า ไม่ต้องขอบคุณ เจ้าไม่จำเป็นต้องสุภาพกับข้า เช่นนั้นก็เรียกให้พวกเขาเข้ามาเลยดีหรือไม่ เหลียนฟางโจได้แต่หัวเราะกับท่าทีของเขา นางจึงพยักหน้ารับ ส่วนชุยยี่บ่าวรับใช้ผู้มีวิสัยทัศน์ไม่ธรรมดาคนนั้น ไม่ต้องรอให้เจ้านายสั่ง ก็หันไปตะโกนเรียกคนอยู่หน้าประตูเรียบร้อยแล้ว เจ้าสองคนเข้ามาได้ ฉินเฟิงและซูจือจี้เข้ามาตามคำสั่ง พวกเขาคุกเข่าลงโดยไม่รอให้สั่งการเช่นกัน เหลียนฟางโจกล่าวขึ้นว่า แม้ว่าชุยกงจือจะบอกว่ายกพวกเจ้าให้กับข้า แต่พวกเจ้าก็เห็นแล้วว่าครอบครัวของเราเป็นเพียงคนบ้านนอกธรรมดาผู้หนึ่ง พวกเราอยู่ที่นี่เพื่อทำงานในไร่ในนา หากพวกเจ้าไม่ต้องการเป็นบ่าวอยู่กับพวกเราที่นี่ ก็จะไม่มีใครบังคับพวกเจ้าได้ พวกเจ้าสามารถติดตามชุยกงจือกลับไป และให้ชุยกงจือจัดการมอบหมายหน้าที่อื่นที่เหมาะสมให้กับพวกเจ้าได้ ข้ารับรองว่าชุยกงจือจะไม่ตำหนิลงโทษพวกเจ้าในเรื่องนี้ เหลียนฟางโจกล่าวพร้อมกับมองไปทางชุยเซาซี ชุยเซาซีจึงพยักหน้าและพูดว่า ใช่ ถ้าพวกเจ้าไม่ต้องการอยู่ที่นี่ ข้าก็จะพาพวกเจ้ากลับไปจัดการมอบหมายงานอื่นให้ใหม่อีกครั้ง แต่ถ้าพวกเจ้าเลือกที่จะอยู่ที่นี่ พวกเจ้าจะต้องลืมทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตที่เคยเป็นไปให้หมดสิ้น และตั้งใจทำงานอย่างหนัก ถ้าพวกเจ้ามีความคิดที่เป็นอื่นขึ้นมาเมื่อใด ข้าก็ขอโทษที่ต้องบอกเตือนเอาไว้ก่อนล่วงหน้าว่า ข้าจะไม่ใจอ่อนให้กับพวกเจ้าอย่างเด็ดขาด ข้าเองเป็นคนไม่มีอะไรมาก แต่พวกเจ้าต้องยึดถือคำสั่งของข้าให้ดี ถ้าพวกเจ้าทำสิ่งต่างๆด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แน่นอนว่าเราจะไม่ปฏิบัติกับพวกเจ้าอย่างเลวร้าย พวกเจ้าพิจารณาเอาเองเถอะว่าจะอยู่ที่นี่หรือไม่ เหลียนฟางโจส่งคำเตือนออกไปแล้วก็เหลือบมองทั้งคู่นิ่งๆ ฉินเฟิงและซูจือจี้ถูกเหลียนฟางโจจ้องมองด้วยสายตาเช่นนั้น หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและหวาดหวั่นโดยไม่รู้ตัว ความรู้สึกเช่นนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นกับพวกเขา ตรงหน้าพวกเขาเป็นเพียงเด็กสาวบ้านนอกผู้หนึ่ง ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ เมื่อพวกเขามองไปยังชุยเซาซี ก็เห็นว่าชุยเซาซีเอง ก็กำลังมองเหลียนฟางโจอยู่ด้วยใบหน้าอันอ่อนโยนมีเมตตา พร้อมรอยยิ้มที่ริมฝีปากยกขึ้นอย่างพึงพอใจอย่างยิ่ง พวกเขาก็ตระหนักขึ้นมาได้ในตอนนั้นเองว่า แม่นางน้อยผู้นี้สง่างามมาก ไม่น่าแปลกใจที่ชุยกงจือจะปฏิบัติต่อนางเช่นนี้ ถ้าพวกเขาเลือกกลับไปที่บ้านตระกูลชุย เป็นไปไม่ได้เลยที่คนบ้านชุยจะเรียกใช้งานพวกเขาในความสามารถดั้งเดิมที่ติดตัวพวกเขามาซ้ำอีกครั้ง เป็นไปได้มากที่พวกเขาจะกลายเป็นบ่าวชั้นล่าง และถูกผู้คนเยาะเย้ยรังแกไปตลอดชีวิต หากเป็นเช่นนั้นมันจะไม่ดีกว่าหรอกหรือ ที่พวกเขาจะเสาะหาสถานที่ปลอดภัยในพื้นที่ชนบทอันห่างไกลเช่นนี้ แม้ว่าสภาวะการต่างๆของที่นี่จะยุ่งยากกว่า แต่ว่าพวกเขาก็สบายใจกว่า และไม่จำเป็นต้องอดทนอยู่กับสายตาดูถูกดูแคลนอันร้ายกาจเหล่านั้นรอบด้าน คนทั้งสองกลับมีความคิดเหมือนกันโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อพวกเขาหันมองหน้ากันก็รู้ได้ถึงการตัดสินใจของกันและกันในทันที บ่าวยินดีจะอยู่ที่นี่ขอรับ นายหญิงได้โปรดรับบ่าวเอาไว้ด้วยเถอะขอรับ ฉินเฟิงและซูจือจี้โขกศีรษะของพวกเขาลงพร้อมกัน พวกเจ้าจะไม่คิดให้รอบคอบก่อนอีกสักครั้งหรือ นี่เป็นทางเลือกครั้งสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเจ้าในวันข้างหน้าเลยเชียวนะ เหลียนฟางโจยังไม่ตอบรับคำขอของพวกเขาในทันที แต่นางพูดในเชิงยั่วยุขึ้นแทนที่ อย่าได้หวาดกลัว พวกเจ้าเพียงแค่พูดในสิ่งที่พวกเจ้าคิดอยู่ในหัวก็พอ ไม่สำคัญว่าจะเป็นข้าหรือชุยกงจือ พวกเราจะไม่โทษการตัดสินใจของพวกเจ้าเป็นแน่ แต่พวกเขาทั้งสองคนต่างส่ายหน้าปฏิเสธในทันที ฉินเฟิงกล่าวว่า นายหญิงบ่าวคิดดีแล้ว บ่าวต้องการอยู่ที่นี่ ไม่ว่านายหญิงจะพูดอย่างไร บ่าวก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจแล้วขอรับ บ่าวเองก็เช่นกันขอรับ ซูจือจี้ยังกล่าวเสริมขึ้นอีกว่า จากนี้ไปนายหญิงจะเป็นเจ้านายของบ่าว คำสั่งของนายหญิงจะอยู่นอกเหนือทุกอย่าง และบ่าวจะไม่มีวันเอาใจออกห่างขอรับ ข้าบอกได้เลย ทั้งสองคนนั้นใช้งานได้ดี ฟางโจไม่ต้องเป็นกังวล ชุยเซาซีรับประกันยิ้มยิ้ม เหลียนฟางโจเองก็หันไปยิ้มให้กับเขา จากนั้นก็หันมาพยักหน้าให้กับฉินเฟิงและซูจือจี้ และพูดขึ้นเบาๆว่า ในเมื่อพวกเจ้าเลือกที่จะอยู่ที่นี่เอง พวกเจ้าก็ต้องรับผิดชอบต่อทางเลือกนี้ของพวกเจ้าเองด้วย ต่อไปพวกเจ้าจะมาเที่ยวพูดว่าข้าไม่ได้ให้โอกาสให้เจ้าในการเลือก ถ้าพวกเจ้าทำอะไรบางอย่างขึ้นมาจริงๆ ข้าก็ไม่เกรงใจที่จะบอกกับพวกเจ้าว่า ข้าไม่กลัวเรื่องตลกใดๆของพวกเจ้าแน่ ครอบครัวของพวกเรานั้นยากจนและไม่มีอะไรเลย เงินขาวๆที่พวกเราใช้อยู่ในขณะนี้นั้นเป็นเงินที่ถูกหยิบยืมมา ข้าจำเป็นต้องใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความระมัดระวัง แม้ว่านี่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย แต่ข้าก็ยังต้องการพูดกับพวกเจ้าให้ชัดเจน ฉินเฟิงและซูจือจี้พยักหน้ารับครั้งแล้วครั้งเล่า ชุยเซาซีขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจและพูดขึ้นว่า ฟางโจ เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรของเจ้ากัน เจ้าระมัดระวังตัวมากเกินไป มันก็แค่เงินไม่กี่หมื่นเหรียญเองไม่ใช่หรือ ข้า เมื่อเห็นเหลียนฟางโจเหล่ตามองทางเขาเล็กน้อย ชุยเซาซีพลันรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างผิดพลาดในคำพูดของเขาเข้าให้อีกแล้ว ชุยเซาซีจึงรีบหัวเราะออกมาด้วยความกระตือรือร้น สติปัญญาอันเฉลียวฉลาดพลันทะลักออกมาพร้อมรอยยิ้มประจบเอาใจและกล่าวขึ้นว่า อย่างไรเสียถ้าเจ้าเกิดพ่ายแพ้ไม่ประสบความสำเร็จในปีหน้า เจ้าก็ยังมีปีถัดไป ปีถัดจากปีถัดไป และปีถัดๆไปอีกเรื่อยๆ ข้าจะให้เจ้ายืมเงินอีกครั้งและอีกครั้ง จนกว่าเจ้าจะประสบผลสำเร็จ แล้วค่อยคืนเงินให้ข้าทีหลังก็ได้ ตกลงไหม น้ำเสียงของชุยเซาซีประจบประแจงเอาใจอย่างเห็นได้ชัดทำให้เหลียนฟางโจจะหัวเราะก็ไม่ได้จะร้องไห้ก็ไม่ออกถึงขนาดหายใจไม่ออกก็ต้องกลั้นเอาไว้ในอกกันเลยทีเดียวแต่เหลียนเจ๋อกลับพ่นเสียงหัวเราะออกมาอย่างขบขันแล้ว ชุยยี่แอบหันหน้ากรอกตาของเขาขึ้นฟ้าอย่างลับๆและคิดอยู่ในใจอย่างเงียบเชียบมีให้ชุยเซาซีได้ระแคะระคายใจว่านั่นไม่ใช่เจ้านายผู้มีเสน่ห์และสง่างามอย่างเหลือล้นของข้ามันต้องเป็นปีศาจชั่วร้ายที่มาแอบสิงสู่อยู่แน่ๆ ฉินเฟิงและซูจือจี้ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกระมัดระวังตัวอยู่อย่างลับๆเช่นกันพวกเขารีบเพิ่มความเคารพนับถือในเหลียนฟางโจวขึ้นอีกสองส่วนทันที ตอนที่ 170 ของขวัญชิ้นใหญ่จากชุยเซาซี part 2ข้าจะยอมรับหนังสือสัญญาการขายตัวของทั้งสองคนนี้เอาไว้แต่ข้าจะคืนเงินค่าทาสนี้ให้กับเจ้าเอง เหลียนฟางโจกล่าวออกไปแล้วก็รั้งรออยู่เป็นเวลานานโดยไม่พูดอะไรอีก ข้าไม่ได้ต้องการมันหรอก ชุยเซาซีรู้สึกขัดเคืองใจขึ้นมาในทันใด เหลียนฟางโจยิ้มเล็กน้อยและชำเลืองมองเขาอย่างใจเย็นและกล่าวขึ้นว่า นั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไหนเจ้าบอกว่าจะไม่กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของข้ามิใช่หรือไร อย่างไรก็ตามหากว่าปีนี้ข้าเกิดใช้เงินหมดขึ้นมาข้าย่อมจะต้องไปขอยืมเงินจากเจ้าแน่ๆยังจะมีปีหน้าปีถัดไปปีถัดๆไปอีกล่ะเจ้าพูดเองนะ ฟางโจเจ้านี่ก็จริงๆเลย ชุยเซาซีหัวเราะออกมาและถอนหายใจกล่าวขึ้นว่า ตามใจเจ้าแล้ว เขารู้ว่านางก็พูดไปอย่างนั้นเองแต่นางจะไม่มีวันมาหยิบยืมเงินจากเขาอย่างแน่นอนคนทั้งสองนี้ขายตัวเป็นทาสต้องใช้เงินไปเท่าไหร่เพื่อจะซื้อมาชุยเซาซีจะไปรู้เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้อย่างไรกันดังนั้นเขาจึงกวาดสายตามองไปทางชุยยี่ ชุยยี่รีบหัวเราะและกล่าวว่าคนทั้งสองนี้ซื้อมาด้วยจำนวนเงินทั้งสิ้น20เหรียญขอรับ เหลียนฟางโจพยักหน้ารับและพูดขึ้นว่า ข้าจะไปหยิบตั๋วเงินออกมาให้เจ้า จากนั้นนางก็ลุกขึ้นและเดินไปในห้อง เมื่อนางหยิบตั๋วเงินออกมาและมอบให้กับชุยยี่ฉินเฟิงและซูซือจี้ทั้งสองคนก็ยืนรอให้นางสั่งการอยู่พร้อมด้วยสัมภาระซึ่งไปนำออกมาจากรถม้าถือเอาไว้กับตัวเรียบร้อยแล้ว พวกเขาสองคนหนีบม้วนผ้าปูที่นอนเอาไว้ใต้รักแร้และแบกห่อสัมภาระขนาดใหญ่เอาไว้บนไหล่ในนั้นควรจะเป็นพวกเสื้อผ้ารองเท้าและถุงเท้า ไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวเหลียนฟางโจก็รู้ว่าชุยเช่าซีต้องเป็นคนสั่งการให้ใครบางคนจัดการหาซื้อมาแน่นอนและแน่นอนว่ามันเป็นการช่วยแก้ปัญหาของนางไปในตัวด้วย ทาสที่ก้าวออกมาจากเงื้อมมือของเรือนค้าทาสนอกจากเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่กับตัวแล้วยังมีห่อสัมภาระสำหรับเดินทางที่ไหนได้อีกเล่าจะจัดการอย่างไรต่อไปล่ะทีนี้เหลียนฟางโจได้แต่ปวดหัวขึ้นมาจริงๆแล้วห้องของเหลียนเจ๋อเหลียนเช่อและอาเจียนนั้นเดิมทีก็มีเพียงเตียงหลังเดียวแต่หลังจากมีอาเจียนเข้ามาเขาก็เพิ่มเตียงเล็กๆเข้าไปหลังหนึ่งแต่ตอนนี้มีเพิ่มมาอีก2คนหากต้องเพิ่มเตียงเสริมเข้าไปในห้องนั้นอีกมันไม่สะดวกอย่างยิ่งจะปล่อยให้พวกเขานอนพื้นในฤดูหนาวแบบนี้มันก็ทรมานจริงๆถึงเวลาต้องปรับปรุงสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นใหม่เสียแล้วสิเหลียนฟางโจแอบคิดอยู่ในใจเงียบๆอันที่จริงไม่ใช่ว่านางไม่มีความคิดนี้อยู่ในใจ เพียงเพราะว่านางยังไม่มีเวลามากเพียงพอและอีกประการหนึ่งเพราะนางยังคิดว่าอย่าเพิ่งโอ้อวดหยิ่งผยองมากจนเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นนางไม่ต้องการใช้เงินที่ยืมมาเพื่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยเสียใหม่นางต้องการรอให้สามารถหาเงินมาได้ในปีหน้าเสียก่อนจึงค่อยจัดการสร้างบ้านขึ้นมาใหม่ เจียเจีย เหลียนเจ๋อพลันพูดออกมาอย่างกระทันหันในช่วงเวลานั้นว่า ให้พวกเขาสองคนไปอยู่เรือนโกดังตรงปากทางเข้าหมู่บ้านนั่นก็ได้ภายในเวลาไม่ถึง2 วันเรือนที่นั่นก็สร้างเสร็จแล้วและสามารถเข้าอยู่ได้เลยมิใช่หรือ เหลียนฟางโจพลันนึกขึ้นมาได้ทันทีเช่นกันนางจึงยิ้มออกมาได้ในที่สุด นี่ถ้าเจ้าไม่พูดออกมาข้าก็ลืมนึกถึงที่นั่นไปแล้วสิ ถูกต้องแล้วที่นั่นควรจะต้องมีคนอยู่เฝ้าในตอนกลางคืนวัสดุต่างๆที่กองเก็บเอาไว้จะปลอดภัยกว่าไม่มีคนอยู่เลย นางพูดอย่างผ่อนคลายมากขึ้น น่าจะใช้เวลา 2-3 วันกว่าที่นั่นจะเรียบร้อยทั้งยังต้องสะสางทำความสะอาดเสียก่อนช่วงนี้พวกเจ้าก็ปูนอนกับพื้นอยู่ในห้องใต้หลังคาไปก่อน ตั้งแต่ฉินเฟิงและซูจือจี้ตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่พวกเขาได้เห็นสภาพในครอบครัวของเหลียนฟางโจแล้วพวกเขาก็เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ของเหลียนฟางโจพวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรและตอบรับด้วยน้ำเสียงเคารพนอบน้อม ข้าจะพาพวกเขาขึ้นไปชั้นบนเอง เหลียนเจ๋อพูดและลุกขึ้นมาฉินเฟิงและซูจือจี้จึงถอยออกไปและตามเหลียนเจ๋อไปยังห้องใต้หลังคา ชุยกงจือนี่มันสายมากแล้วเจ้า เหลียนฟางโจเหลือบมองไปยังแสงแดดที่จางลงด้านนอกและหันมาพูดกับชุยเซาซี แต่ชุยเซาซีเต็มใจจะจากไปที่ไหนกันเล่า เขาจึงแค่นเสียงออกมาเบาๆอย่างคับแค้นและขุ่นเคืองใจนัก และพูดทักท้วงขึ้นว่า ฟางโจเจ้าช่างน่าสนใจยิ่งนัก ข้าช่วยเจ้าแล้ว เจ้าจะไม่เชื้อเชิญข้ากินข้าวสักมื้อเลยหรือ ข้า เหลียนฟางโจพูดขึ้นว่า แม้ว่าอีกไม่นานจะถึงเวลาอาหารเย็นแล้วก็จริง แต่ถ้าข้ารั้งเจ้าไว้ทานอาหารเย็นด้วยกัน แล้วทีนี้เจ้าจะเดินทางกลับไปได้ยังไงอีก ในแถบชนบทของเรานี้เดินทางไม่สะดวกจริงๆ และยิ่งเดินทางตอนกลางคืนยิ่งไม่สะดวก ตอนนี้หรือไม่ในครั้งต่อไปเมื่อมีโอกาสข้าจะต้องเชื้อเชิญเจ้าอย่างแน่นอน ดีหรือไม่ ครั้งต่อไปก็คือครั้งต่อไปสิ ข้าจำได้แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก ครั้งแรกก็คือครั้งแรก เจ้าไม่สามารถนำครั้งแรกกับครั้งต่อไปมาผสมรวมกันได้หรอกนะ ชุยเซาซีกล่าวถ้อยคำมุทะลุหัวชนฝาออกมาโดยไม่รู้สึกกระดากอายเลยแม้แต่น้อย ส่วนประเด็นเรื่องการเดินทางอยู่บนท้องถนนในช่วงเวลากลางคืนอะไรนั่น มันไม่ใช่ปัญหาเสียหน่อย เขายอมรับขณะชำเลืองมองมาว่า ข้าจะไม่ไปแน่ ถ้าการเดินทางบนท้องถนนมันไม่ปลอดภัยในตอนกลางคืน เจ้าก็แค่ให้ข้าพักอยู่ที่นี่ด้วยสักคืนหนึ่งสิ เหลียนฟางโจและชุยยี่หันมองสบตากันโดยไม่รู้ตัว และทั้งคู่ต่างก็เห็นอารมณ์ความรู้สึกที่พลุ่งพล่านอยู่ภายในแววตาของกันและกัน อย่างที่เรียกว่าอะไรนะ ที่เรียกว่าน้ำท่วมปาก พูดอะไรไม่ออกเลยแม้แต่สักคำเดียว ไร้คำพูดจริงๆเหลียนฟางโจจำต้องตั้งสติอารมณ์และพยายามให้คำอธิบายอย่างอดทนอย่างยิ่งยวด ไม่ใช่ว่าข้าไม่ต้องการให้ที่พักกับเจ้า แต่เจ้าก็เห็นบ้านของพวกเราหมดทุกซอกทุกมุมแล้วมิใช่หรือ เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถพักค้างคืนได้ที่ส่วนไหนของบ้านเรากันล่ะ ครั้งนี้เหลียนฟางโจได้เรียนรู้และมีประสบการณ์มากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นนางจึงไม่พูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับประโยคที่ว่าในครั้งต่อไปเมื่อมีโอกาสข้าจะอะไรนั่นออกมาอีกแล้ว ข้าไม่ใช่คนมากเรื่องเสียหน่อย ชุยเซาซียิ้มแย้มพอใจเมื่อได้ยินคำพูดกึ่งถอยกึ่งยอมรับของเหลียนฟางโจ ตราบใดที่ยังมีที่ให้นอน หรือว่าก็แค่นั่งงีบเอาสักหน่อยก็ได้ เจ้าไม่ต้องกังวลกับข้าหรอก ไม่ดี ไม่ดีแน่ๆ ข้าไม่เลือกมากจริงๆ เจ้าอย่าได้กังวล เหลียนฟางโจกล่าวเตือนจนปากเปียกปากแฉะด้วยความหวังดี กล่าวจนเสียงแหบแห้ง แต่ผู้คนอย่างชุยกงจื่อเป็นตายอย่างไรก็ไม่หือไม่อือ ไม่ยอมล้างหูรับฟังเอาเสียเลย ในที่สุดเหลียนฟางโจก็ไม่มีทางเลือก นอกจากหยุดคิดเรื่องนี้อยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเจ้าอยู่ที่นี่ก็ได้ แต่ข้าต้องบอกเจ้าเสียก่อน ถ้าเจ้าต้องการจะอยู่ เจ้าต้องฟังการจัดเตรียมของข้า และพรุ่งนี้เจ้าจะต้องกลับไป แน่นอนว่าชุยเซาซีไม่ขัดข้องที่จะฟังการจัดเตรียมของเหลียนฟางโจ แต่จะให้เขากลับไปในวันพรุ่งนี้ ปกติช่วงเวลากลางวัน พวกเจ้ามีงานอะไรต้องทำ พวกเจ้าก็ทำไปเสียสิ ไม่ต้องมาสนใจ ไม่ต้องมากังวลคอยดูแลเรื่องของข้าจริงๆนะ ชุยซาซีหัวเราะและยังพูดอีกว่า ข้าอยากเห็นที่ดินที่เจ้าไปซื้อมา และมันมีเรื่องอะไรให้ต้องทำอีกมากมายขนาดนั้นกัน ทำไมเจ้าดูงานยุ่งเสียเหลือเกิน มันไม่มีทางว่าจ้างแรงงานเข้ามาช่วยจัดการได้ตลอดไปหรอกนะ ทำไมเจ้าไม่หาซื้อทาสเข้ามาเพิ่มในช่วงที่ข้ายังอยู่ที่นี่ล่ะ ข้าจะช่วยเจ้าเอง แม้ว่าข้าจะไม่รู้วิธีการว่าต้องทำอย่างไรบ้าง แต่ว่าชินเฟิงกับซูจือจี้ก็มีความสามารถในทางนี้อยู่นะ เหลียนฟางโจได้ยินคำพูดเหล่านี้ของชุยเซาซีแล้วรู้สึกสะเทือนใจจนหัวใจแทบแตกสลาย ขณะฉินเฟิงและซูจือจี้ผู้มีความสามารถมากมายขนาดนี้ กว่านางจะตัดสินใจรับพวกเขาเอาไว้อย่างต้องใช้เวลาคิดแล้วคิดอีก หากจะซื้อหาคนมาเพิ่มเติม อย่างน้อยที่สุดคงต้องรอให้โกดังตรงปากทางเข้าหมู่บ้านได้รับการเก็บกวาดให้เรียบร้อยเสียก่อน ถึงจะหาซื้อคนมาเพิ่มได้ หากไปซื้อคนมาในตอนนี้ ซื้อไปแล้วจะจัดการกับพวกเขายังไงต่อล่ะ นางกลัวว่าแม้แต่พื้นบ้านก็ไม่มีที่ว่างพอให้พวกเขาปูนอนกันบ้างล่ะทีนี้ ด้วยกระสอบเมล็ดฝ้ายจำนวนมาก วางกองสุมอยู่บนพื้นในห้องใต้หลังคา ดังนั้นห้องใต้หลังคาจึงมีที่ว่างเหลืออยู่น้อยมาก พรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปดูที่ดินที่พวกเราซื้อเอาไว้ และเจ้าจะกลับออกไปหลังจากสำรวจดูพวกมันเรียบร้อยแล้ว ตกลงไหม เหลียนฟางโจรีบเจรจาหาข้อตกลงร่วมกันกับชุยเซาซี อันที่จริงนางอยากจะพูดตรงๆไปเลยว่า การลงไปสำรวจพื้นที่เพื่อดูเหล่าแรงงานเปลือยอกทำงานกันนั้นมันมีอะไรน่าดูนัก ทำไมเจ้าไม่รอถึงปีหน้าค่อยกลับมาดูต้นฝ้ายออกดอกเล่า โชคดีที่นางยังคิดเร็วพลิกลิ้นได้ทัน ในที่สุดนางก็ไม่ได้พูดเปิดช่องเรื่องนี้ขึ้นมาทำร้ายตัวเองได้ทัน เหลียนฟางโจนั้นเป็นคนที่ใจเย็นและเข้าใจความเป็นชุยเซาซีมาโดยตลอด ชุยเซาซีนั้นไม่ใช่คนที่นางจะสามารถไปกระตุ้นเย้าแหย่ยั่วยุได้ ไม่ต้องพูดถึงว่ายังมีคุณหนูจากบ้านซูคนนั้นที่คอยคลั่งไคล้เขาอยู่ แค่ภูมิหลังของชุยเซาซีเอง คนอย่างนางก็ไม่สามารถไปเย้าหยอกเขาได้แล้ว นางไม่ได้ไปเย้าแหย่ยั่วยุเขา และยิ่งไม่ต้องการให้เขามาเย้าแหย่ยั่วยุนางด้วย นางยังรู้ด้วยว่าเขานั้นเพียงแค่อยากรู้อยากเห็น และรู้สึกสดใหม่ที่ได้พบเห็นคนอย่างนางเท่านั้นเอง ด้วยเพราะเหตุนี้เองนางจึงไม่อยากให้ผู้คนพากันเข้าใจผิด หากเป็นเช่นนั้นก็ได้แต่ขอบคุณมากแล้ว แค่อย่างไหวซันคนเดียวก็สร้างปัญหาให้กับนางไม่หยุดไม่หย่อนได้มากเพียงพอแล้ว ไม่อย่างนั้นเจ้าก็จากไปเสียแต่ตอนนี้เลย ใบหน้าสวยของเหลียนฟางโจดิ่งลงและนางก็กลายเป็นไม่มีความสุขนิดหน่อย ได้ ข้าจะออกเดินทางพรุ่งนี้ ชุยเซาซีจำเป็นต้องพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจนัก เหลียนฟางโจจึงผ่อนคลายลงและพูดนุ่มนวลขึ้นว่า ข้าทำทุกอย่างเพราะหวังดีกับเจ้า เจ้าไม่คุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในชนบทแบบนี้ ถ้าลมหนาวพัดมาและเยือกเย็นลง จนเจ้าเจ็บไข้ได้ป่วยไป เจ้าลองบอกมาว่าจะให้ข้าทำอย่างไร จะให้ข้ารู้สึกอย่างไร จะให้ข้าอธิบายกับเปี่ยวเจียและพี่เขยทางฝั่งบ้านซูนั้นอย่างไร ได้ยินคำพูดเหล่านี้แล้ว ฉุยเซาซีรู้สึกผ่อนคลายสบายใจขึ้นเป็นอย่างมาก เขาจึงยิ้มออกมาและกล่าวว่า ฟางโจ ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นห่วงข้า เอาล่ะ ข้าตัดสินใจแล้ว หลังจากที่เจ้าร่ำรวยและสร้างบ้านหลังใหญ่แล้ว ข้าค่อยมาเป็นแขกสักหลายๆวัน นี่มันช่างพูดออกมาได้โดยไม่รู้สึกเกรงอกเกรงใจกันเสียจริงๆ เหลียนฟางโจได้แต่อดทนและอดกลั้น นางไม่อาจหัวเราะออกมาดังๆ และไม่อาจถือสาหาความกับความดื้อรั้นมุทะลุของเขา ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น อาหญิงสาม เหลียนฟางชิงและเหลียนเช่อก็พากันกลับมา อาเจียนเองก็กลับออกมาจากลานหลังบ้านด้วยเช่นเดียวกัน
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่อง10ทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ